คือเหมาะที่จะเป็นอาหารเช้ามากเลยนะคะทุกคนคือมีประโยชน์คือมีข้าวโอ๊ต แล้วก็แป้งนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินาค่ะ เราใช้แป้งสาลี สองร้อยห้าสิบ กรัมมาร่อนก่อนนะคะ แล้วก็ใช้เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เกลือก็ หนึ่งช้อนครึ่งช้อนชานะคะ ต่อด้วยผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ร่อนให้เขาเข้ากันนะคะ ใส่เนยเข้าไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยกรัม ต่อด้วยน้ำตาลนะคะ หนึ่งร้อยสิบ กรัม ขนาดนี้ก็ได้แล้วนะคะ เติมวานิลาเข้าไปเลยนะคะ ใส่ไข่เข้าไปเลยจ้า แล้วก็ปั่นนะคะ
มา จะพาไปเที่ยวชม โลกใบกลมๆมีอะไร มากมาย
จากนั้นก็ค่อยทยอยใส่แป้งเข้าไปนะคะ
ผู้คนมากมาย ดอกไม้ สีสันสวยงา
พี่จะแบ่งเป็นสามครั้งนะคะ
ม จินา จากบ้านมาไกล ดามควานแดนไทยมาอยู่ในเยอรมัน มาสร้างสรรค์ เมนูน่าทานมาแลคนบ้านชา มาสร้างแรงบันดาลใจ เรียนรู้ วัฒนธรรม บินลัดฟ้าคลามข้ามโลกมาไกล จะอยู่ บนพื้นดินใด รอยยิ้ม ก็ยังจะพิมพ์ใจ จากจินาแม่บ้านไทย ในเยอรมัน ปันสุขสร้างสรรค์ ด้วยกันทุกวันที่นี่แม่บ้านเยอรมัน บายจินา แม่บ้านเยอรมัน บายจินา จินา บายจินา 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 จินา บายจินา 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 แม่บ้านเยอรมั น by จินา
ออกมาลูกใหญ่มากเลยนะคะ กินคำเดียวนี่อิ่มแปร่เลย พี่จะกินคุกกี้เวลาพักนะคะ เพราะว่าพี่ทำงานถึงแค่บ่ายโมง มื้อเที่ยงพี่ก็กลับมากินที่บ้านนะคะ ส่วนมื้อว่างพี่ก็กินคุกกี้แบบนี้กับกาแฟนะคะ มันก็อยู่ที่ความคุ้นเคยด้วยนะคะ ทุกคน เวลาที่ท้องเราคุ้นเคยกับอาหารชนิดไหนแล้วเราก็สามารถที่จะกินแบบนั้นได้ ก็เหมือนบางคนที่มื้อเช้าเนี่ยถ้าไม่กินข้าวคือ เขาจะอยู่ไม่ได้ ใช่ค่ะ อาหารเช้าเนี่ยคือสำคัญ จะต้องกินอาหารที่ว่าแบบ มีประโยชน์ต่อร่างกายเพื่อที่จะสร้างพลังงานเวลาทำงานให้ดีขึ้น แต่บางทีเวลาในการกินข้าวนี่คือแบบไม่มีเวลา คุกกี้ข้าวโอ๊ตนี่คือ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นนิดนึงแล้วก็เรามาลองชิมกันนะคะ มาลองดูกันนะคะ คือเขาจะกรอบดีมากเลยนะคะ ลองชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง คือเหมาะที่จะเป็นอาหารเช้ามากเลยนะคะทุกคน คือมีประโยชน์ คือมีข้าวโอ๊ต แล้วก็แป้งนะคะ ขอจัดใส่จานเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็มากินกัน ดูเสียงกรอบมากเลยนะคะ แบบนี้ก็สามารถทานเป็นมื้อเช้าได้สบายๆเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ